ทำขึ้นตัวกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
หนึ่งศูนย์เก้าฮิตาชินะครับ
สถานีกลางกรุงเทพผักปลายปลายทางที่เชียงใหม่ ของสถานีชุมแสง
ออกแล้วฮะหนึ่งศูนย์เก้า
สถานีบางหัวหน้าสะพาน ต่อไปลำดับครับ
ออกแล้วฮะหมายเลขอะไรฮะวันนี้ ฮิตาชิบางรุ่นก็ไปอยู่ประจำภาคใต้นะครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ยายเรียงนะฮะสี่ห้าศูนย์ห้า ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์ห้านะครับวันนี้มาทำหนึ่งศูนย์เก้า